สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารค่ะ สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายไพ่ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ สำหรับไพ่เรื่องทั่วไปขึ้นไพ่สเตรนท์ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอค่ะ สำหรับชาววันอังคารสัปดาห์นี้คุณจะต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาที่ต้องใช้ความอดทนในการฟันฝ่าเอาชนะ ซึ่งจากความแข็งแกร่งของคุณแล้วสามารถเอาชนะทุกอย่างได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องพึ่งใครเลยนะคะ ส่วนไพ่การเงินขึ้น The Lover หรือคู่รัก การเงินคล่องตัวหาเงินได้แบบสบายๆ เพราะว่ามีโอกาสในการหาเงินเข้ามาจากหลายช่องทาง แต่ก็ต้องระวังจะหมดไปกับการท่องเที่ยวสังสรรค์นะคะ ถึงแม้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่ก็ไม่ขาดแคลนค่ะ มีเงินใช้อยู่ตลอดเหมือนกัน ไพ่การงานขึ้นห้าเหรียญ การงานเจออุปสรรคปัญหาเยอะ ต้องใช้ความอดทน แล้วก็สติปัญญาค่ะ พยายามมองหาหนทางเอาตัวรอดให้ได้ ถ้าหากคุณไม่ยอมแพ้ แล้วก็พยายามอย่างมุ่งมั่น ก็จะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ ไพ่สุขภาพขึ้นหกถ้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็แข็งแรงดี ถ้าหากเจ็บป่วยก็จะมีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิด หายวันหายคืน ดวงความรักสัปดาห์นี้เป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ คนโสดคุณกำลังกลัวกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ คิดจะคบหาใครก็ยังคงอยู่ในอารมณ์กล้าๆกลัวๆอยู่ ส่วนคนมีคู่ความรักดี ราบรื่น หากมีปัญหาเพียงเล็กๆน้อยๆก็ให้รีบจับเข่าพูดคุยกันนะคะ อย่าปล่อยเอาไว้เนิ่นนาน เพราะว่าปัญหาจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้